สวัสดีครับพบกับช่อง POREVER นะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้ในคืนวันลอยกระทงนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมี พิธีนะครับเดินขบวนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมจะต้อง ไปตอนนี้ผมสายแล้วล่ะ เดี๋ยวรีบไปแล้วนะครับ ไปตั้งขบวนกัน ครับเหงื่อเลย ความไม่อ่านรายกลุ่มเป็นเหตุนะ ได้ยิน นึกว่าเขาไปรอตั้งขบวนกันที่จวนผู้ว่านะ สุดท้ายไปไม่เจอใครเลยต้องวิ่งออกมาสรุปก็คือเขาอยู่คนละฝั่งกัน สวัสดีครับ
มิสแกรนด์ลำปางนะคะ
น้องอะไรนะครับ
น้องแจนค่ะ
น้องแจนนะครับ
ฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีน้องอะไรนะครับ
โซแบมมิสแกรนด์ลำพูนสองพันยี่สิบห้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ลำพูนก็ไม่ใช่ค่ะ
มิดแกน
มิสแกรนด์พะเยา
สวัสดีครับ
อันอันนี้คือมิดแกน
นี่มิสแกนนะครับ
มิดแกน
มิสแกน
มิดแกน
สวัสดีค่ะมิสแกรนด์บ้านโฮ่งมิสแกรนด์ลี
สวัสดีครับ นี่ครับ เอ้ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวอล์กวอล์กวอล์กเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าข่าวในบ่าวลือ
อันนี้มิสแกนมิสแกนอะไรครับ
มิสแกรนด์ซีเมนต์
เดี๋ยว เขาบอกว่าพี่ธงเยิ้มแล้วจริงไหมยังไม่เยิ้มอาการดีอยู่ อ่ะชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
เจ้าสาวล่ะเจ้าสาวได้ข่าวลือไหมไม่ไหม
ยังไม่มา
เอาเหรอ
รอดักรอดัก
รอดัก
รอซุ่มดูว่าผมจะมีอาการอะไรหรือเปล่า
แล้วมีไหมล่ะ
อันแบบนี้อันตราย
ยัง
สัมภาษณ์แม่งานใช่แม่งานหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
เป็นเป็นไงบ้างครับ
วันนี้วุ่นวายครับ
วุ่นวายไหมวุ่นวาย
วุ่นวายมากแต่ตอนนี้ก็เริ่มเบาบางแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะครบแก๊งนะครบแก๊งเมื่อไหร่ไฟป่วงกันนะ
ไม่ต้องรอเขาแค่ตอนนี้ก็ไวป่วงนั่นแหละ
เชิญเชิญหน่อยคนนี้ยังไม่มาเป็นไงครับให้รีบมาไหม
วันนี้รีบมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวขบวนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ รีบมานะครับรีบมา
ตอนแรกเขาบอกว่านัดหนึ่งทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เลยเลยถึงมา
โดนหลอก
ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วครับ
สองทุ่มแล้ว
ขบวนยังไม่เคลื่อนเลยครับ
นี่น้อง
ยังยังเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลี
อ๋อขอเชิญเชิญเชิญมาเที่ยวเชิญมาเที่ยวหน่อยเชิญมาเที่ยววันนี้
ไม่ได้เตรียมก่อนนะ
วันนี้วันนี้วันนี้ลอยกระทงกับใครครับ
ลอยคนเดียวครับผม
ลอยคนเดียวนะ
ครับสำหรับใครที่ไม่คู่ก็เชิญนะครับเชิญได้เลยที่ลำพูน หน้าวัดพระธาตุบรรยากาศดีครับผม
วันนี้ลอยกระทงกับใครครับ
แล้วเรามีนะ
ลอยกับมีนะ
บนรถกระทงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในปีนี้ครับ
สวัสดีครับเริ่มแล้วนะครับกับขบวนนะครับขบวนอะไรวะเขาเรียกขบวนอะไรเนี่ย
ขบวนแห่ลอยกระทงอ่ะ
แห่ลอยกระทงนะครับ เราก็เป็นขบวนที่สองหรือเปล่าขบวนที่สองไหมพี่พี่แจ็คนะครับ
แรกเทศบาล
ขบวนแรกเป็นของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับลองเราต่ออบจลำพูนนะครับ นี่เป็นแถวล้างท้าย มาดูสัมภาษณ์พี่ธงก่อนสวัสดีครับวันนี้ลอยกระทงกับใครลอยกระทงกับใครครับพี่
คนเดียวครับ
ลอยคนเดียวนะ
เราคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร
มาดูน้องการน้องการเป็นไงลอยกระทงกับใครวันนี้
ลอยคนเดียวเหมือนกัน
ลอยคนเดียวนะ มาผู้ใหญ่ลีเหรอมาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์พี่แจ็คครับวันนี้ลอยกระทงกับใครครับพี่ ไม่มีคู่ครับเนี่ยวันนี้ เหงาเลยแต่แต่ผมมีคู่ครับนะเอาไหนเอ้คู่ผมลอยกระทงไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ มาที่เบลล่าก่อน มาน้องเบลล่าแล้วเบลล่าวันนี้ลอยกระทงไหมครับ ไม่มีคู่เหรอโอ้พี่เจอแต่คนไม่มีคู่งั้นเลย ว้าวเดี๋ยวหาเขานะระหว่างทาง
มาภายใต้
สัมภาษณ์น้องเข็มก่อน
คอนเซ็ปต์ของ
สวัสดีครับน้องเข็มมา
ลำพูนเมืองแห่งโคมและวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ
วันนี้ลอยกระทงไหมครับวันนี้ลอยกระทงไหม มีคู่มีคนลอยกระทงเลยหรือยังครับวันนี้
และหากทุกท่านได้ ออกไปบนรถขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนั้นนะครับ
ยังเลยนะ ขอให้ได้วันนี้นะขอให้มีคนลอยกระทงด้วยนะครับวันนี้
ก็จะ
วันนี้ขอให้มีคนลอยกระทงด้วยนะครับ
ถูกประดับตกแต่งไปด้วยโคมของเมืองล้านนาหรือว่าเมืองลำพูนเฮา
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเจอานะ
ซึ่งก็จะมีประเพณีโคมแสงดวงของเมืองลำพูนอยู่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ นะฮะ มีคนลอยกระทงด้วยหรือยังครับวันนี้
ซึ่งปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็ได้นำโคมที่เป็นอัตลักษณ์และก็สัญลักษณ์ของเมืองลำพูนนะครับมาประดับตกแต่งไว้บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
ได้เลยครับ อ่าน้องโยงน้องโยงครับ อ่าวันนี้มีคนลอยกระทงด้วยไหมครับ โอเคขอให้มีคนลอยกระทงด้วยนะครับวันนี้
นอกเหนือจากนี้ทางจังหวัดลำพูนเองยังมีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลายนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่ง
มีคนลอยกระทงหรือยังคะ
ไปไหนมาครับไปไหนมาพี่
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ทำงาน
ทำงานโอ้โห
ลำพูนก็ได้นำเอาต้นสลักน้อมนะครับมาประดับตกแต่งไว้บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหาร
น่าสงสารจังเลย วันนี้มีคนลอยกระทงด้วยไหมครับ ไม่มีนะครับ ดีแล้วครับ
อาจจะเป็นคนเสื้อเหลืองก็ได้
ส่วนจังหวัดลำพูนโตยครับ ซึ่งโคมหรือว่าอะไรอย่างที่ฮ้องว่าโคมนะครับก็หมายถึงที่เคารพนับถือ
ได้ครับ พาไปพาไปครับผม ครับ
ซึ่งชาวจังหวัดลำพูนหรือชาวล้านนาเองมักจะได้
สวัสดีครับผม เจมนะครับ วันนี้มีคนลอยกระทงด้วยไหมครับพี่ ไหนครับพี่
สักการะบูชาพระพุทธเจ้าในคืนวัน
ลอยกระทงครับ
ลอยกระทง
เพ็ญเดือนสิบสองหรือว่าวันขึ้นโคมนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าแสงจากโคมนะครับจะช่วยส่องประกายให้กับ
ขอให้ลงไปพร้อมกระทงทั้งคู่เลย
เราที่ได้
หมายถึงว่าพี่ลงไปกับกระทง
บูชาหรือว่าถวายโคมเป็นพุทธบูชา
น้องเวนะครับน้องบอกน้องบอกน้องเวครับน้องเวน้องเวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเนสนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องเนสนะครับ วันนี้ได้ลอยกระทงหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
อ๋อ
อยากขำเราอยากขำ
ดูเปิดดูเปิด
เราอยากขำ
สวัสดีครับน้องเวครับ วันนี้ลอยกระทงไหมครับ
ลอยค่ะ
อ่า
ขบวนกระทงใหญ่ที่กำลังเคลื่อนผ่านสายตาของทุกท่านอยู่ในขณะนี้เป็นขบวนกระทงใหญ่ขององค์กรใหญ่ที่กำลังเคลื่อนผ่านสายตาของพ่อแม่พี่น้องอยู่ในขณะนี้เป็นรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือว่าอบจ.ลำพูนครับซึ่งในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็ได้ร่วมสืบสานประเพณียี่เป็งในจังหวัดลำพูนโดยได้ร่วมจัดส่งรถขบวนกระทงใหญ่ในชื่อลำพูนเมืองแห่งโคมและวัฒนธรรมท้องถิ่นครับถ้าหากทุกท่านพอไปยังรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับก็จะมีการประดับตกแต่งนะครับไปด้วยโคมล้านนาหรือว่าโคมล้านนานั่นเองนะครับและยังมีการสอดแทรกวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีสลามย้องอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่โดยนะครับ
อะไรนะพี่
ยอมือหาวันทาไทยรัฐกรุณาอุบัติสยามอาจารย์ออก
ครับนี่เป็นกระทงของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับ
จากมือ ต้อง มาอู้กันเมือง
นะครับ เป็นขบวนนำนะครับ
ที่เป็นพระบาทของเมืองลำพูน
น้องมิ้นเหรอคนไหนน้องมิ้น คนไหนคนไหนน้องมิ้น อ๋อ น้องมิ้นใช่ไหมเอาถ่ายน้องมิ้นหน่อย อ่า น้องมิ้นยิ้มหันให้กล้องหน่อยครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
จากแปลว่า ประตูตาโตแสงว้าบ้านทางท้องถิ่น
ด้านหลังก็เป็นขบวนนะครับ กระทงขององค์การองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ
พร้อมกับทุกท่านรับวัน ไปข้าพระเจ้าเข้าพระพรรษาถวายมาลาแห่งคำพระดาสุขใสสว่างแจ้งปล่อยว่าวไฟบอกไฟดอกแท่งแสงอารามเหลืองส่องฟ้า ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ได้มาแอ่วงานเทศกาลทุกท่านแล้วนะครับถ้าพอขึ้นไปบนรถขบวนกระทงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในปีนี้เราก็มีหนุ่มหล่อสาวงามนะครับนั่งบนรถขบวนกระทงเราถึงหกท่านด้วยกันนะครับก็จะมีน้องๆหนูน้อยนะครับทั้งสองท่านนะครับหนูน้อยพิมพกาสุภารัตน์นะครับเป็นหนูน้อยสงกรานต์นะครับและก็น้องพัชรพรทาสุวรรณเป็นหนูน้อยที่เป็นจริงใจเวียงนะครับ น้องน้อยสองคนก็ได้ร่วมนั่งบนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับนอกเหนือจากนี้เรายังได้รับเกียรติจากน้องนภัสรายารุตครับตำแหน่งนางสาวลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงน้องธนวัฒน์กองแก้วรองอันดับสี่มิสเตอร์ลำพูนครับ
เปิดเปิด
ทันสมัยและเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับโคมยี่เป็งอีกด้วยครับ
ครับตอนนี้เราขบวนก็ค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆนะเราเดินทางมากี่กิโลเมตรแล้วครับเนี่ย
นอกเหนือจากนี้เรายังมีการกระจายจุดการแขวนโคม
ไม่รู้ประมาณสาม
สามอะไร
ยี่เป็
สาม
สาม
ง
ร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดออกไปยังอำเภอต่าง
ค่อยเดินทางมาเราเดินทางมากี่กิโลเมตรแล้วครับ
ความเร็วตอนนี้ประมาณสองน็อต
ๆในพื้นที่จังหวัดลำพูนครับ
สองน็อต
ประกอบไปด้วยอำเภอบ้านโฮ่งครับมีการกระจายจุด
น็อต กับอีก หนึ่ง อีกจุดห้าไมล์
การแขวนโคมล้านนาไปที่วัดพระเจ้าตนหลวงอำเภอบ้านโฮ่ง
หนึ่งจุดห้าไมล์ คาดว่าจะถึงประมาณตีไหนครับพี่
น่าจะประมาณตีสาม
จังหวัดลำพูน
ตีสามนะขบวนเสร็จ
ก็ได้มีการ
เดี๋ยวนะปีที่แล้วเหมือนเริ่มตรงนี้
ถวาย โคมยี่เป็งนะครับเป็นพุทธบูชาไปแล้วเรียบร้อยนะครับรวมถึงในเขตอำเภอบ้านธิณวัดตัวบกอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนครับโดยในปีนี้เราก็มีการขยายจุดการแขวนโคมไปยังพื้นที่ต่างๆในอำเภอของจังหวัดลำพูนนั่นเองนะครับก็จะเป็นเช่นนี้ไปในทุกๆปีในการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้จังหวัดลำพูนเป็นเมืองแห่งโคมนะครับรถขบวนที่กำลังเคลื่อนผ่านทุกท่านอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรถขบวนขององค์การบริหารส่วนใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
ไอพี่เก้พี่เก้ง กำลังผ่าน ไปรษณีย์ไปรษณีย์จังหวัดลำพูนใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ป้ายเนี้ย
ปีนี้มาภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่าลำพูนเมืองแห่งโคมและวัฒนธรรมท้องถิ่น
ดูป้ายนะ ตอนแรกตอนแรกเขาจะเอาป้าย จะเอาพี่ขึ้นไปเป็น พรีเซนเตอร์บนข้างบนนะแต่ว่าพี่ไม่ว่าง
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่างไปถ่ายรูปให้
โดยรถขบวนกระทงใหญ่
อ๋อต้องมาถ่ายรูปให้
เออ
ก็จะประดับตกแต่งไปด้วยโคมล้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เลยเอาน้องนี้มาแทน
อ๋อน้องคนไหนวะ
นานะครับที่จังหวัดลำพูนเองนะครับก็เป็นจังหวัดที่ได้รับการยกย่องว่า
ลุงบน เออ
เป็นจังหวัดที่มีการส่งเสริมการแขวนโคมนะครับ
โดนแดดโดนแดดทุกวันเลย
แม่ต้องเปลี่ยน
ที่นำเทศกาลโคมแสงประมาเข้ามา
เดินขบวนมาปกติไม่เคยว่างมาเดิน
ถ่ายภาพ
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
ขบวนนะเนี่ย
นะครับทั้งสองข้าง
ครับเพราะว่าอะไร
นอนเวร
บริเวณที่แรกเลยนะครับโดยน้องแกรนด์นิสดาเกษรเรานะครับแล้วก็น้องแก
เป็นเป็นเกียรติมากอะวันนี้เป็นเกียรติเป็นเกียรติแก่ขบวนมากอะ
นัทธนีธนพรพิมโลนะครับตัวแทนของชาวจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางที่จะรับหน้าที่ไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี
เออได้อันนี้ได้ อ่าบ๊ายบาย
สองพันยี่สิบห้า
นี่
หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับซึ่งก็จะจัดประกวดขึ้น
เรียบร้อย
และส่งเสริมจารีตประเพณีอันดีงามของจังหวัดลำพูนและต่อยอดและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในชุมชนเกี่ยวกับประชาชนในจังหวัดลำพูนให้มีความรู้เกี่ยวกับการทำโคมไฟล้านนาเพื่อนำความรู้มาประกอบเป็นอาชีพก่อให้เกิดรายได้ในครัวเรือนจังหวัดลำพูนตรงครับจึงได้จัดทำรถขบวนกระทงใหญ่นะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็ได้มีหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับมานั่งประดับอยู่บนรถหนูน้อยสงกรานต์และก็น้องพัชรพรฐานสุวรรณตำแหน่งหนูน้อยจิตใจดีครับทั้งหกคนทุกท่านก็ได้ร่วมให้เกียรติมานั่งอยู่บนวัฒนธรรมท้องถิ่นครับบนรถขบวนกระทงใหญ่ของอบจ.ลำพูนก็จะถูกประดับตกแต่งไปด้วยโคมล้านนานะครับและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เรานำมาเสนอไม่ว่าจะเป็นต้นสละย้อมนะครับที่นำมาประดับตกแต่งไว้ธรรมชาตินะครับบอกได้นำโฟมนะครับหรือนะครับก่อเพื่อส่งเสริมเพื่อจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดสะอาด
ฮะ
สัมภาษณ์ใช่ไหมสัมภาษณ์
วันนี้ลอยกระทงไหมครับวันนี้ลอยกระทงไหม ลอยนะ
ลอยไปกับกระทง ไปยังไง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  เอาแม่ แม่ แม่โชว์สเต็ปโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป
ดู step ดู step
คืนนี้
เป็นท่าที่ใช้พื้นที่เยอะมากเลยนะ ใช้ใช้พื้นที่เยอะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับบางหอกกับวัวบางหอกก็เหตุจราจรค่ะ
ดูน้องแอนหน่อยน้องแอน น้องแอนลอยกระทงไหมครับวันนี้วันนี้ลอยกระทงไหม
ลอยลอยพี่
มีคู่ลอยนะโอเค
ลอยที่ไหนไม่รู้
แตงโมหน่อยดีกว่า
อ๋อค่ะ
นะสาวๆก็สอสาวๆก็สอวันนี้เป็นไงครับวันนี้ลอยกระทงไหมครับวันนี้
อ่าวันนี้ไม่น่าจะได้ลอยกระทงแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้ลอยกระทงไหมครับวันนี้
ลอยค่ะ
ลอยนะโอเคค่ะ มาเหลืออีกคนนึงมันต้องเดินหนีพี่แล้วขอสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย <laughs> วันนี้ลอยกระทงไหมคะ
ไม่ลอยค่ะ
ไม่ลอยนะโอเคเรารักโลกใช่ไหมโอเคค่ะพอดีได้อะไรเขาเรียกเครื่องดื่มเลยนะ โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
ยอดเยี่ยมครับ
ประเพณียี่เป็งโดยได้ร่วมจัดส่งรถขบวนกระทงในชื่อลำพูนเมืองแห่งโคมและ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็ได้จัดตกแต่งรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารก็คือการตานสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดซึ่งในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก็มีหนุ่มหล่อสาวสวยมานั่งประดับนะครับอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารน้องนภัสรายาวุฒิรวมถึงรองอันดับสี่มิสเตอร์ลำพูนครับน้องธนวัฒน์กองแก้วมี หนูน้อยแสนสวยแสนน่ารักอีกสองท่านนะครับน้องพิมพากาสุภาระครับตำแหน่งหนูน้อยส่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับในช่วงที่รถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนกำลัง
ครับตรงนี้ก็ผ่าน บริเวณตรงอ่าประตูท่านางนะใช่ไหมประตูท่านาง
เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆหรือว่ามีการจอดพักนะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนแล้วก็
ก็ คนรอจริงๆแล้วไม่ได้มารอดูพวกเรานะรอดูนะ อ่ามิสแกรนด์รอนะก็น้องๆอ่า
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้
น้องอะไรนะพี่น้องแก้มเหรอ
โบกไม้โบกมือทักทายรวมถึงสามารถเข้ามาถ่ายภาพนะครับ
น้องแบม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 แก้มมาจากไหนวะเนี่ยอันนี้มิสเตอร์
น้องแบมปณิสราคงสวรรยามิสแกรนด์ลำพูน
ลำพูนมิสเตอร์ลำพูน
สองพันยี่สิบห้า
ปีปีสองพันยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปด
และน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปางสองพันยี่สิบห้า
นี่ผมอยู่กับพี่ก๊อตนะก๊อตยังวัน
ได้นะครับเพื่อเป็นการส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งสองคนนะครับใน่การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี
ด้านหลังนะครับของ อา ของอ่ารถขบวนกระทงของอบจลำพูนนะก็เป็น
หน้านั่นเองนะครับ
มิสแกรนด์ลำพูนแล้วก็มิสแกรนด์ลำปางนะครับ
ฝากโบกไม้โบกมือให้กับทั้งสองท่านแล้วก็อย่าลืมไป
น่ารักน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะสวยมาก
เข้าด้อมของทั้งน้องแบมปณิสราคง
แล้วข้างนี้เป็นอะไรพี่บอ
ครับ
โดยรอบนี่คืออะไร
สวรรยามิสแกรนด์ลำพูน
ตรงอ่าข้างหน้าจะเป็นซุ้มนะครับซุ้มโคมจะเป็นของวัด
และน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปางด้วยนะครับ
อ่าวัดพระธาตุหริภุญชัยครับด้านหน้า
ถ้าหากใครอยากเข้าด้อมนะครับสามารถเข้าไป
กำลังเข้าอ่า
search เฟซบุ๊กทางเพจได้นะครับสามารถพิมพ์
เส้นทางนี้เป็นถนนเขาเรียกถนนชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
ค้นหาในเฟซบุ๊กนะครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับมิสแกรนด์ลำพูนและของน้องแบม
ถนนนี้ก็คือเป็นทางผ่านหน้าวัด วัดวัดพระธาตุหริภุญชัยนะ ได้ครับ
ปณิสราคงสวรรยามิสแกรนด์ลำพูนสองพันยี่สิบห้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง POREVER ด้วยนะครับ subscribe ด้วย
และน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปางสองพันยี่สิบห้า
นะพี่ฮอตพี่ฮอตอยู่นี่พี่ฮอต พี่ฮอตมีเครื่องดื่มอะไรนะครับพี่ฮอต
ได้นะครับ
อันนี้เรามีร่องด้านครับผม
ในช่วงต้น
ลองนะ
ร่องด้านร่องด้าน
ปีหน้านะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดนไปแล้วพี่เดี๋ยว
ทั้งสองท่านก็จะเป็นตัวแทนของพวกเราชาวจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางในการไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์
พี่โดนไปวาบเลย ได้ครับพี่
นะครับในช่วงของต้นปีหน้าก็ฝากพวกเรานะครับชาวจังหวัดลำพูนและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึง
มาสัมภาษณ์น้องกระแต มามามานี่มานี่มานี่
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่ได้มาเที่ยวงานลอยกระทงหรือว่ายี่เป็งของจังหวัดลำพูนในปีนี้นะครับฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแบมปณิสราคงสวรรยา
เอาเดินเราเราจะเดินไปแบบนี้เราเดินแบบนี้ สวัสดีค่ะน้องกระแต เราตอนนี้เราอยู่ช่วงตรงไหนแล้วครับ อ่า
และน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยนะครับในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในช่วงต้นปีหน้าด้วยนะครับ
อยากจะถาม โอเค ช่วงนี้อากาศมาดอลลี่มาดอลลี่ไปสังเกตได้นะครับอากาศร้อนกระแตนแก้มจะแดง
เป็นรถขบวนที่กำลังผ่านสายตาของทุกท่านอยู่ในขณะนี้เป็นรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
มาซับเหงื่อนะมาหาน้องกระแตเลยนะ แล้วแล้วซับน้ำตาได้ไหมซับน้ำตา
ในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้ร่วมสืบสานประเพณียี่เป็งในจังหวัดลำพูนโดยได้จัดส่งรถกระทงใหญ่ในชื่อลำพูนขบวนกระทงใหญ่ด้วยโคมล้านนาหรือว่าโคมล้าน
ซับน้ำตากันนะ
ผมมาต้องยืนข้างหน้าพี่
นานะครับ
มาสัมภาษณ์พี่หมีภูดีกว่า
ได้รับตกแต่งอย่างสวยงามโดยใช้วัสดุจากธรรมชาติและสามารถย่อยสลายได้ครับ
นะพี่หมีภูนะ วันนี้ลอยกระทงไหมครับพี่ ลอยไปกับลอยไปกับกระทงเลยใช่ไหม
และเรายังได้นำวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดลำพูนนั่นก็คือประเพณีตานสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกจังหวัดลำพูนนะครับ
ไม่รอเก็บพี่ข้างหน้าเลยใช่ไหม โอเค วันนี้แล้ววันนี้ลอยกับใครครับพี่
มาประดับตกแต่งไว้บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนด้วยนะครับ
ลอยกับผมนะโอเคสัญญาสัญญา
แต่ว่า
วันนี้วันนี้ลอยกระทงไหมครับสรุป
ขอให้ระมัดระวังในช่วงของการ
มีคนลอยด้วยหรือยังครับพี่
ที่รถกำลังเคลื่อนตัวด้วยนะครับสามารถโบกไม้โบกมือทักทายนะครับ
อ๋อไม่เกี่ยวนะพี่
ฝากเข้าไปในด้อมของทั้งน้องแบมแล้วก็น้องแจนด้วยนะครับ
น้องการน้องการ กัปตันธงนะกัปตันธง
ช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องแบมปณิสราคงสวรรยามิสแกรนด์ลำพูน
วันนี้ลอยกระทงไหมครับ ลอยเองนักเลงพอโอ้โหถ้าผมลอยกับพี่เท่ากับผมลอยกระทง
และน้องแจนัทรวมนั่งอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนด้วยครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนแล้วครับเราอยู่จุดไหนแล้ว ครับพี่ หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะ
และก็จะเห็นว่ามีสาวน้อยน่ารักอีกสองคนนะครับได้แก่น้อง
ลำพูนเหรอ อ๋อแล้วเรากำลังจะเดินทางไปไหนครับพี่
ปินพการสุภารัตน์นะครับหนูน้อยสงกรานต์
อันนี้อยู่ลำพังนะลำพัง
และน้องพัชรพรทาสุวรรณหนูน้อยยุ
ลำพูนไม่เหงาเท่าลำพังเฮ้ย
หนูน้อยยี่เป็งจริงใจวิลเลจนะครับทั้งหกคนหกท่านนะครับก็ได้ให้เกียรติมานั่งอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในปีนี้นั่นเองนะครับ
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยตากล้องบอก สะดุดตีนได้แต่อย่าสะดุดรักเฮ้ยไม่พี่ชีพหน่อยสัมภาษณ์พี่ชีพหน่อยครับเอาวันนี้วันนี้
รถขบวนกระทงใหญ่ที่กำลังเคลื่อนผ่านสายตาของทุกท่านอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือว่าอบจ.ลำพูนนะครับโดยในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ไปไงไหมครับวันนี้ลอยกระทงไหมครับพี่ ทำไมไม่ลอยครับพี่ ไม่คู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีก็ได้ครับพี่ข้างหน้า เอาข้างหน้า ตีน
ก็ได้ร่วมสืบสานประเพณี
ตีน
ขอบคุณครับพี่
ยี่เป็งในจังหวัดลำพูนครับโดยได้จัดส่งรถขบวนกระทงใหญ่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อครับ
ภายใต้คอนเซ็ปต์ลำพูนเมืองแห่งโคมและวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ
วันนี้น้องกันน้องกันบอกว่าน้องกันจะพามิสแกรนด์ลำพูนไปลอยกระทงครับพูดอย่างนั้นครับผมได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวโดนฟ้องโดนฟ้องเหรอ
มีการจัด ตกแต่งรถขบวนกระทงใหญ่ด้วยโคมล้านนาหรือว่าโคมยี่เป็ง
เดี๋ยวบอสนวัดมาเลยนะ
และมีการนำต้นสลากย้อมนะครับที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นมาจัดประดับตกแต่ง
การเอวี ขอหนึ่งโค้ดครับขอหนึ่งโค้ด สันดานเขาถือกล้อง
ไว้บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนด้วยครับ
อ่ะพีเอ็มนะขอหนึ่งโค้ดครับพี่ขอหนึ่งโค้ดก่อนปิดกล้อง
และนอกเหนือจากนี้รถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ยังได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับมานั่ง
มานี่มานี่ตามมานี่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 
อยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนถึงหกคนด้วยกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ทางอบจ.ลำพูนเองได้รับเกียรติจากมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบห้าน้องแบม
ขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์ในในกระป๋องในแก้วนี้เป็นอะไรเครื่องดื่มไหมอันนี้อะไรครับ
คณิศราคงสวรรยาครับ
น้ำเปล่านะ
และมิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบห้า น้องแจมณัฐินีธนพรพินโย
สรุปวันนี้ได้ลอยกระทงไหม
ทั้งสองคนนะครับจะได้เข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในช่วงของ
ไม่ลอยเราไม่ลอยเรารักโลกนะ โอเค เราไม่ลอยนะ ตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราใกล้ใกล้จะถึง
ต้นปีหน้านะครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ได้มาเที่ยวงานลอยกระทงแล้วก็ยี่เป็งของจังหวัดลำพูนในปีนี้
แต่ก็ต้องยิ้มด้วยใช่ไหม เราไม่มีคนลอยด้วยไง
ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับโบกไม้โบกมือทักทายน้องแบมและน้องแจมได้นะครับรวมถึงสามารถ
ไว้อารมณ์
ย้ายไปแล้วครับ
เข้าด้อมของน้องๆทั้งสองคนได้นะครับรวมไปติดตามเพจ Facebook ของมิสแกรนด์ลำพูนและมิสแกรนด์ลำปางได้ครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์รวมถึงรูปบรรยากาศของเราในวันนี้นะครับก็จะอยู่ในเพจ Facebook ทางการขององค์การ
โอเค น้องขออนุญาตนะครับ
เข้าไปโบกไม้โบกมือทักทายนะครับส่ง mini heart ให้กับทั้งน้องแบมแล้วก็น้องแจมนะครับตัวแทนของจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางที่จะไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในช่วงของต้นปีหน้าได้นะครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย ครับวันนี้น้องฝึกงานน้องฝึกงานสองคนนะครับ วันนี้ลอยกระทงหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ลอยนะน้อง ไม่ลอยทั้งคู่เลยนะเรารัก รักโลกนะคอนเซ็ปต์รักโลกใช่ไหม
อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนปีนี้
อะไร นะ พี่จำชื่อเราไม่เราไม่ได้
ได้รับเกียรติจากน้องแบมคณิศราคงสวรรยาตำแหน่งมิสแกรนด์ลำพูนสองพันยี่สิบห้า
อยู่ทำทำเอ่อฝึกงานที่กองพี่ น้องชื่ออะไรนะ น้องบี น้องชื่ออะไรนะครับ
และน้องแจม
น้องใบเฟิร์น
ณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปางสองพันยี่สิบห้า
อยู่กองยุทธนะครับ นะฝากติดตามน้องสองคนด้วยนะครับ เดี๋ยวแปะไอจีไว้ข้างล่าง
มานั่งเป็นนางนพมาศอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การ
ครับผมขอบคุณครับ
รถขบวนกระทงใหญ่ที่กำลังเคลื่อนผ่านสายตาของพ่อแม่พี่น้องอยู่ในขณะนี้เป็นรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนภายใต้ชื่อที่มีชื่อว่าลำพูนเมืองแห่งโคม
พี่นายหน่อยนะครับ วันนี้ลอยกระทงไหมครับพี่ ลอยนะครับ
และวัฒนธรรมท้องถิ่นครับและในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ลอยกับใครดีครับ สิบกิโล สิบกระทงสิบกระทงนะ วันนี้ใจวันนี้ลอยกี่รอบครับพี่
ได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะครับได้ให้เกียรติมานั่งอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
คิดว่า โอเคครับ อ่าขอบคุณพี่นายนะครับครับ น้องหยกน้องน้องหยกน้องมีนแล้วนะครับสรุปแล้วมีคนลอยกระทงไหมครับวันนี้
ส่วนจังหวัดลำพูน นอกเหนือจากนี้ยังมีรองอันดับสี่มิสเตอร์ลำพูนน้องธนวัฒน์กองแก้ว
สัมภาษณ์กำลังสัมภาษณ์อยู่
และก็ยังมีนางสาวลำพูนประจำปี
แล้วน้องมีนนะครับลอยกระทงไหมครับวันนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เขาบอกว่า
ครับ
พี่นายบอกว่าวันนี้ลอยสิบกระทง
น้องณภัสรายาวุฒิก็ได้ร่วมให้เกียรตินั่งอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
ลอยสิบกระทง ลำบากใจตอนนี้เคลียร์คิวอยู่ กระทงสุดท้ายได้ประมาณตีสองเลยนะ
และไฮไลท์สำคัญของรถขบวนกระทงใหญ่ของอบจ.ลำพูนในปีนี้เราได้รับเกียรติจากน้องแบมปณิชดาคงสวรรยาตำแหน่งมิสแกรนด์ลำพูน
กระทงที่สิบได้ประมาณตีสองเลยนะ
สองพันยี่สิบห้าครับ
โอเคขอบคุณน้องมีนน้องหยกแล้วก็พี่นายด้วยครับ
ได้นั่งอยู่บนรถขบวนกระทงใหญ่ของอบจ.ลำพูน สองพันยี่สิบห้าน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบห้า ครับทั้งสองคนก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหมู่เฮาชาวจังหวัดลำพูนและก็จังหวัดลำปาง
ตอนนี้อยู่ตรงหัวมุมหัวมุมท่าสิงห์เดิมนะครับแล้วก็นี่บรรยากาศนะครับคนเยอะมากเลย
ในการไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ในช่วงของต้นปีหน้าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนลำพูนจังหวัดลำปางรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาแอ่วงานในวันนี้นะครับส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งน้องแบมปณิชดาคงสวรรยามิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบห้า และน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบห้า โตยนะครับได้ร่วมบุญไม้บุญแรงส่งกำลังใจให้กับน้องแบมปณิชดาคงสวรรยามิสแกรนด์ลำพูนสองพันยี่สิบห้า
ครับขออนุญาตสัมภาษณ์หัวหน้าใหม่นะครับ สนุกดีครับสนุกดีครับ วันนี้วันนี้ลอยกระทงไหมครับหัวหน้า วันนี้ลอยกระทงไหมครับลอยนะครับ
และน้องแจนณัฐินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปาง
แล้วแล้วมีคนลอยกระทงด้วยไหมครับวันนี้
สองพันยี่สิบห้าได้นะครับรวมถึงเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าด้อมของน้องๆทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ไม่มีลอยคนเดียวนะครับ เรารักโลกใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ตอนนี้ขอความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาแอ่วงานนะครับได้เห็น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พื้นที่นะครับตรงปูนเมืองแห่งโคมและวัฒนธรรมท้องถิ่น
ตอนนี้เราอยู่หน้ารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรรถรถแห่
นะครับเพื่อส่งเสริมให้จังหวัดลำพูนนะครับ
รถแห่ของรถแห่กระทงของอบจลำพูนนะครับข้างบนนะครับมีน้อง
มีเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็มีชื่อเสียง
อ่ามิสแกรนด์ลำพูนนะครับทางด้านซ้ายและด้านด้านขวาเป็นมิสแกรนด์ลำปางนะครับ
รวมถึงเป็นการส่งเสริมจารีตประเพณีของจังหวัดลำพูนอันดีงาม
สวยมากสวยทั้งคู่เลย
ต่อยอดการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับโคม
สวยจน สวยยังไงอธิบายหน่อยอธิบายหน่อยสวยยังไงสวยมากครับสวยมาก
โคมล้านนานะครับแล้วก็สร้างรายได้จากการประเพณียี่เป็ง
โอเคโอเคได้ครับ
ไปแล้วไปแล้วได้แล้ว
นะครับและปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ครับเข้าสู่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกำลัง
ก็ได้จัดรถขบวนกระทงใหญ่เพื่อร่วม
ขบวนกำลังเข้าไปสู่ศูนย์ท่องเที่ยวนะ
สืบสานประเพณียี่เป็ง
ก็จะเสร็จสิ้นการ
และตอนนี้ก็ขบวนของเราก็เคลื่อนมาจนถึงเชิงสะพานเก้าสามแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
แล้วก็ เดอะแก๊งเราช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะ
ทุกภาคส่วนนะครับทั้งคณะผู้บริหารด้านตำแหน่งประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับข้าราชการหัวหน้าส่วนนะครับที่ได้ร่วมมาเดินขบวนนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในงาน
คิดว่าใกล้จะ ใกล้จะสูญสิ้นอิสรภาพแล้วเมาแล้ว สวยมากสวยมากวันนี้บรรยากาศดี เหมือนงานมันสร้างมาเพื่อเรา
สืบสานประเพณียี่เป็งของจังหวัดลำพูนในปีนี้
ไอพี่โทเป็นไงพี่ไหวไหม กลับเรื่องรีบกลับบ้านไหมพี่วันนี้
ฝากย้ำแห่งกรรมนะครับน้องสาวงาม
รีบ เดี๋ยวเมียโทรมาเขากลับแล้ว
ทั้งสองคนบนรถขบวนกระทงให ใหญ่ของเรานะครับ น้องแบมปณิชดาวงสวรรยามิสแกรนด์ลำพูนสองพันห้าและน้องแจมนัทธินีธนพรพินโยมิสแกรนด์ลำปางสองพันห้าทั้งสองคนจะเป็นตัวแทนเมืองเฮานะครับในการ
ตาเชียงใหม่ พี่เอ็มมาพี่เอ็มไปไหนไม่รู้ สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์น้อง
ไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในช่วงของต้นปีหน้าฝากเมืองเฮาโบกไม้โบกมือ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ว่าอะไรกัน
ไปนะ
ทักทายถึงกัน
ไปเลยไปเลย
มีรูปไก่แก้วนะเจ้าซึ่งเป็น
มา ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องมิวน้องมิว วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ลอยกระทงไหม ไม่ลอยเหรอเสียดายมากเลย อ่าขอบคุณน้องมิวนะขอบคุณน้องมิวนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้าวันนี้ก็มีท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณนะเจ้าซึ่งท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนพร้อมกับคณะผู้บริหารนะเจ้ารวมถึงสวัสดีเจ้า
น่าเป็นทำ เวทีของท่านประธานนะครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดี รีมคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเจ้า
ใกล้ๆเอาเสร็จสิ้นแล้วครับขบวนแห่ลอยกระทงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับของอบจลำพูน ก็เสร็จสิ้นอยู่ที่บริเวณศูนย์ท่องเที่ยวนะครับของอบจลำพูนนะครับ ก็แยกย้ายกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันด้านหลังนะครับริมแม่น้ำกวงนะครับ มาดู ดูบรรยากาศนะครับ เราไปถ่ายน้องๆที่ถือป้ายหน่อยแล้วกัน ไปถ่ายน้องถ่ายน้องหน่อย อ่า น้องอะไรนะครับน้อง น้องเบียร์น้องเบียร์โอเค
ครับ
ค่ะ ครับ ครับวันนี้เราอยู่ตรงหน้าบริเวณศูนย์ท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
อำเภอนี้เป็นเมืองเล็ก ที่น่ารักผู้คนมีมิตรไมตรีรอต้อนรับพี่ๆทุกคนที่กำลังมองหา จังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจสัมผัสบรรยากาศ
เข้าไปข้างในแป๊บนึงพี่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่ป๊อ
วันนี้มาเจอนันโก้นะครับสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้ลอยกระทงไหมครับ
ลอยครับลอยลอยไปแล้วครับผม
ลอยไปแล้วนะลอยใครลอยใครครับ
ลอยแล้ว ลอยกับลูกสาวครับ
น้อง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 ก็ลอย
ลอยกับลูกสาว ไปลอยกับลูกสาว
เรียบร้อย
เรียบร้อยอะไรครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับวันนี้คนเยอะไหมวันนี้คนเยอะไหม
ค่ะคนเยอะมากค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ขายดี
วันนี้ลอยกระทงไหมวันนี้จะได้ลอยกระทงไหม
ไม่ได้ลอยค่ะไม่มีคู่
ไม่ต้องขยับหนีมาหาน้องแต้มดีกว่า เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยดูหน้าก่อน
เหรอวันนี้ลอยกระทงไหมครับ
ใช่ไงไม่รู้ไม่ได้ลอย
ทำไมอ่ะ
ไม่
โอ้อีกแล้วเนาะ
ไม่มีใครคิดเลยนะไม่มีใครช่วยคิดเลยนะ ไม่เชื่อเหรอ
โอเคโอเคขอบคุณอุ้ยขอบคุณน้องแต้มน้องแต้มมากนะครับบายบาย ทางเข้านิทรรศการนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในครับว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าเป็นรูปภาพมีชีวิตนะครับ ดูกัน โอ้ ดีมากเลย กล้องอะไรพี่ พร้อมหรือยังโคมพร้อมไหม
ยังโคมยังไม่พร้อม
หนึ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ยัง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 
ยัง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 มัน เอาตึงๆเลย อ่ะ
ตะกี้ซื้อร้านนี้ไหม อ้าว
อธิษฐานหรือยังครับอธิษฐานไหมไม่มีนะ
ขอให้โลกสงบสุข
สามแกนเมาอย่าบอกร้อยเดียว
ยัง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 
ยังอีกเหรอวะ
ยัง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 
ขอให้เซอร์อามีนได้ใช้เลขสอง
เอาหนึ่งสองสาม ยัง หนึ่งสองสามไป
ขอให้บอลชนะ อย่าให้โดนสี่ศูนย์อีก